ตรงนี้ดิอ่ะ โอ้ย พลุเต็มเลย ในหน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้าน นี่หน้าหมู่บ้านเรา โอ้ยมีสองมุมเลยอ่ะ โอ้ยใครเจออ่ะ อุ้ยใครเจออ่ะ เออสุดยอด โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ย สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ตื่นเต้นนี่มาอีกแล้ว
เฮ้ยนะ
ตื่นเต้นอ่ะ สุดยอดสุดยอดปีนี้
อ้อเลยอ่ะ
ภาพเราไม่ค่อยโฟกัสเลย ตะเกียบสุดยอดเลยนะอยู่ข้างหน้าเราเลย
ในหมู่บ้านเนี่ยจุด ตกใจหมดเลย
เนี่ยตรงโน้น
ใครเป็นภาพมันคงยาก
สุดยอดอะตรงโน้นกิตรานคร อันนี้หน้าหมู่บ้านไหม มาถ่ายมุมโน้นก็ได้ <laughs> อันนี้หน้าหมู่บ้านเรา สวัสดีปีใหม่ 2566
ข้างหน้าเนี่ย
ขอให้เงินหกเข้ากระเป๋าเรา
เข้าหรือหกออก
<laughs> อาสลานอนแล้ว
มันไม่ไหวอ่ะ บอกก็ไม่ไหว
เฮ้ยแต่ปีนี้สุดสุดจริงๆอ่ะ
อืม แบบ ต้องตั้งนิ่งเลยอ่ะ ยึดเลย ตั้งกล้องนิ่งกับที่เลย
มันซูมได้นะ สุดยอดเลย
ของจริงอะสวยกว่าในกล้อง ตรงนี้ไม่ดีอ่ะ
สวัสดีปีใหม่
อืมสุดยอด โอ้โห ตัดฟ้ามีประโยชน์ ร้อน ตัดฟ้ามีประโยชน์ทุกปี
สุดยอดนะเนี่ย
สุดยอด
นะตรงเนี้ยเยอะมากเลยนะ
เนี่ย ไปไหนคุณจะจุดไปไหนกันนี่ พระกฤษดามองไม่เห็นนะ
เอาหมดแล้วเหรอ
กำลังหนุกเชีย
<laughs> กันหมดแล้วเหรอ
กำลังหนุกเชีย
โอ้โห
หมดงบหมดงบ
ดูพระจันทร์
หมดงบแล้ว
หมดแล้วแหละ
กี่วิเนี่ย
สวัสดีปีใหม่
พลาดน่าเสียดายเนาะถ้าใครพลาดน่าเสียดายมาก
สวัสดีปีใหม่หน่อย <laughs> มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ มันสว่างหน่อย สวัสดีปีใหม่2566
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้เงินหกเข้ากระเป๋าเยอะๆ
เงินตกเข้ากระเป๋าไม่ใช่หก
<laughs> หกนะฮะ หน้าสดมาก ครับปี 66
ใครมีเงินถุงเงินถังเนี่ย
ขอให้เงินหกเข้า
ขอให้มีเงินถุงเงินถัง
ทองหกเข้า
นะ
เสียดายจบแค่นั้นเหรอ
ไม่มี
มาถ่ายด้วยกันไหมถ่ายด้วยกัน <laughs> แสงแบบว่าหน้าแบบนี้เลยนะ หน้าไม่ค่อยใส
นางง่วงนอน
คงจบแล้วแหละ
ตรงนี้ยังมี
บาย ตรงนั้นใครจุดอะ สุเหร่าไหน
เฮ้ยอย่าพูดดิว่าสุเหร่าไหนฝั่งกันโน้นภูขวามั้ง ภูขวาเป็นไปได้นะ เพราะตรงนี้ไม่มีบ้านคน นู่นแหละภูขวา เป็นบริษัทอะไรเยอะ
ใช่ใช่แถวนั้นมีบริษัท
บริษัทอะไรเยอะ เงียบละ เงียบแล้วเงียบแล้วไฟตั้งไฟตั้ง
มากดบันทึกอยู่ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไม่กดบันทึกนะ พอแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
6นาที
พอแล้ว เราก็คงดูแค่นี้
เก้า
โอ้ยอิ่มใจเลยนะ
หน้าแบบง่วงมาก
พูดอิ่มใจเลยอ่ะ
เนี่ยมายังไม่จบเลย
เอาแล้ว น้อยแล้ว นานๆครั้งแล้ว อันนี้ดูแล้ว ไม่ได้ลงแล้วดูเฉยๆ
เห็นไหมมาเข้ากล้อง มาเข้ากล้อง
สว่างอ่ะ
มาเข้ากล้องเลย มาเข้ากล้องกับเรา
หน้าโต
เนี่ยจะได้อยู่ ซ้อมก็ซ้อม เดี๋ยวปีนี้ก็รวยแล้ว จะไม่โทรมแล้ว
ดีนะ <laughs> โซมมากเลยอ่ะ
<laughs>
สวย นี่เรามีขึ้นอย่างนี้เลย จริงเขาจุดตั้งแต่ยังไม่เที่ยงคืนแล้ว
ใช่จุดรอเลยอ่ะ
แล้วเนี่ยหลังจากเที่ยงคืนใช่ไหมว่าต้องไปเป็นชั่วโมงจุด แต่มันไม่พร้อมกันเท่าเมื่อกี้เนาะ
มันเที่ยงคืนยังมาดูกล้องนี่ เที่ยงคืน 6นาทีแล้วเขาจุด6นาทีเลยเนี่ย
6 นาที แล้วแต่คงจะมีคนจุดที่หลังอีก
ไปแล้วไปแล้วแค่นั้นแหละ สวัสดีปีใหม่ มาหันมาหากล้องอีก
ไม่เอาว่าโซมจะตาย
อืม
โอ้โห
<laughs>
หน้าโซมอย่างเงี้ยนะ
นั่นไง
ไม่จะไป อย่าให้สื่อเห็นเลยมันไม่สวย
โอ้ยเนี่ยแหละธรรมชาติ
โอ้ย
นี่เออ
แก่เลย
เนี่ยแหละมามองพลุไป เดี๋ยวลองถ่ายข้างหลัง อืม
สวยสุดยอด ยอดสุดยอด โอ้ยเป็นข้าวเลย
โอ้ย โอ
เป็นใจข้าว้เลยอ่ะ
เร็วจะจบยัง
ดวงจันทร์ตกใจหมด
แต่ปีที่แล้วก็อย่างนี้เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
นะแบบโอ้โหแบบ หมุนกันรอบเลยอ่ะ
เนอะ
บ้านเดินหมุนกันรอบเลย
เดี๋ยวต้องไปย้อนดูตรงเนี้ยแบบชัดมากนะ ในซอยบ้านเราเนี่ย แสดงว่าจุดกันหน้าบ้านเรา
ชัดมากเลย
เอาละครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ แวบแวบ
มีใครเข้ามาบ้าง